ก็รอเวลามานานจนกว่าจะได้ล้อรุ่นนี้ลายนี้ล้อออฟเซ็ตนี้ แล้วก็ช่วงล่างเป็นสตับปรับเกลียว แล้วก็มีกรองเปลือยนะครับ ก็เป็นชุด kit ของมันเลย ก็เป็นสีพิเศษจะไม่เจอบนท้องถนนละเบรกผมอาจจะโรคจิตนิดนึงครับ เปลี่ยนเป็น สามสามศูนย์ อี อยากจะใช้ F30 เลือกเลย อยากแรงไปเบนซิน แรงให้สุดไป plug-in อยากประหยัดไปดีเซล ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงษ์พิพัฒน์มฤกมานครับ หรือเขาเรียกการอาจารย์อ้ำหรือไม่ก็ผศอ้ำก็แล้วแต่ครับ คันนี้เป็น บี เอ็ม F30 ครับ เป็น สามสองศูนย์ ไอ นะครับ รถผมเนี่ยเป็นปีรุ่นแรกเลยก่อน เขาเรียกก่อน แอล ซี ไอ เป็นเบนซินนะครับ สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ก็วิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีมาก แล้วก็ด้วยความมันเป็นออโต้แปด speed นะครับ แล้วเป็นเครื่องเทอร์โบแบบ twin scroll อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เทอร์โบสองตัวนะ แต่เขาเรียกว่า twin scroll นะครับ ก็อันนี้อัตราเร่งดี ดีมาก แล้วก็เดิมทีเคยแต่งเครื่องด้วย ตอนนี้ใส่แค่กรองเปลือย ผมเคยลองเสียบกล่องนะครับ ลองเสียบกล่องที่เขาฮิตๆกันนะถามว่าผลกลับมาเป็นไง รถแรงแรงมาก คือวิ่งเนี่ยไมล์พับเลยนะ ไมล์มันมี สองร้อยหกสิบ คือมันวิ่งไมล์พับเลย เพราะผมเคยลองไปวิ่งที่พวกกลางคืนน่ะ ก็ลองวิ่งวิ่งดู วิ่งไมล์พับเลย แต่ว่าไฟมันโชว์บ่อย ไฟลูกเครื่องมันโชว์บ่อย ก็ที่บ้านก็บ่นก็เลยเอาออก เราก็เลยกลับเหลือแค่ใส่เป็นกองเปลือยเป็นเป็นเป็นเซต พอละ เบรกผมอาจจะโรคจิตนิดนึงครับ ก็เปลี่ยนเป็น สามสามศูนย์ อี ตัว plug-in คือไซส์มันต่างนะ บี เอ็ม รุ่นนี้มันต่างมากนะฮะ มันมีเบนซินไซส์หนึ่ง ดีเซลไซส์หนึ่ง แล้วตัว plug-in นะอีกไซส์หนึ่งด้วย ผมใส่ตัว plug-in ต้องการจะให้แบบผ้าเบรกถูก แล้วก็ใช้งานธรรมดา ข้างหน้าตามสเปค ข้างหลังตามสเปค คือหน้า สองสองห้า สี่สิบ ขอบ สิบเก้า หลังเป็น สองห้าห้า สามสิบห้า ขอบ สิบเก้า มันจะดูอวบๆ ของผมเป็นกันชนตัวสปอร์ตธรรมดาที่ไม่ใช่ M Sport นะครับ ถ้ามีแถบสังเกตแถบหลังอ่ะ มันจะมีแถบดำๆที่กันชนนะครับ แล้วก็ใส่ลิ้นหน้าคาร์บอน อันนี้มันเป็นทรง สาม ดี ดีไซน์ฮะ มี underboard ข้างๆหน่อยนึง แอบเติม แอบเติมนิดนึงนะครับ แล้วก็แอบเติมท่อไอเสียหน่อย เป็นท่อคู่ ผมใช้มาตั้งปี สองพันสิบสี่ ครับ นานพอสมควรฮะ รถใช้งานเลยฮะ สีเดิมโรงงานรถไม่เคยทำสีเลยครับ แม้แต่ชิ้นเดียว ภายในเดิมๆครับ อันนี้เป็น H drive ครับ เป็นสตับปรับเกลียว คือข้างหลังเนี่ยผมด้วยความว่ารถที่บ้านผมทุกเยอะนะครับ ผมเลือกค่า K ข้างหลังเป็นสปริงของตัว plug-in ถ้าเวลาขับ สองคนจะกระด้าง รู้สึกเลยว่าแข็ง แต่ด้วยความว่าผมนั่ง ห้า คนบ่อย แล้วของสัมภาระเต็มท้ายรถวิ่งออกต่างจังหวัด นิ่มพอดี ฟิล์มต้องออกมาเนี่ยแบบไม่ดำไปอ่ะแล้วสีประมาณแอบแอบมีประหลอดนิดนึงนะต้องแบบนี้นะฮะก็คือดูแบบ บ้านๆนะครับบ้านๆแต่แอบมันแอบสวยคือผมตั้งใจว่าจะเป็นรถใช้งานนะครับแล้วก็แต่งน้อยๆนะครับแต่งน้อยๆเพราะว่าถือว่าใช้งานทั่วไปนะครับมีจุดเน้นๆที่ชอบก็คือล้อก็รอเวลามานานจนกว่าจะได้ล้อรุ่นนี้ลายนี้ล้อออฟเซ็ตนี้แล้วก็ช่วงล่างเป็นสตับปรับเกลียวแล้วก็มีกองเปลือยนะครับก็เป็นชุดคิดของมันเลยก็ตามสูตรฮะกองเปลือยต้องมีทุกคันฮะอันนี้เป็น BBS LM ครับที่เขาเรียกกัน BBS เลอมังก็เป็นสีพิเศษจะไม่เจอบนท้องถนนละตอนเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมเองก็ติดตาม แอล เอ็ม มานานแล้วนะครับแล้วก็เห็นมาหลากหลายสีเป็นแฟน แอล เอ็ม ผมชอบผมชอบ BBS อยู่แล้วนะครับ อี สามสิบ ที่บ้านที่แต่งอยู่เนี่ยก็เล่น BBS หมดแหละโดยมากก็ชอบ BBS นะครับวันหนึ่ง แอล เอ็ม มันออกมาผมก็ติดตามล้อ แอล เอ็ม มาโหนานนะฮะนานแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ใส่ แอล เอ็ม คือ อี หกสิบ นะครับใส่ขอบยี่สิบนะฮะขอบยี่สิบแต่รถคันนั้นขายไม่นานแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะได้กลับมาใส่ แอล เอ็ม อีกไหมวันหนึ่งเราเริ่มค้นสเปคไปเรื่อยเฮ้ยทำไมสเปคนั้นมันล้อมันหุบวะอันนั้นทำไมมันถ่างทำไมมันล้นอะไรก็ว่ากันไปมันมีกี่สีแต่ผมเองก็ไม่ได้แม่นเบอร์ของ แอล เอ็ม ขนาดบรรดาเซียนนะฮะก็เพียงแต่ว่าติดตามเรื่องสีก่อนมีดำๆมีสีเงินเงินคือติดตามมาเลยยาวๆเลยคุณโบ๊ทแล้วติดตามไซส์มันด้วยนะครับว่ามันมีแปดครึ่งแปดนิ้วสิบนิ้วเก้านิ้วครึ่งอะไรก็ตามแล้ววันหนึ่งไปเจอฮะด้วยความบังเอิญแต่คันนี้เดิมทีผมแต่งล้ออื่นด้วยนะคือคันนี้ตั้งแต่ซื้อป้ายแดงมาผมก็เปลี่ยนล้อไปหลายชุดตามตามฐานะอันน้อยนิดนะครับก็คือผมไม่ได้ร่ำรวยอะไรว่าตามความเบื่อแล้วครับก็คือซื้อมาก็ล้อเดิมก่อนสักพักหนึ่งก็ใส่เบตันเบตันเป็นล้ออันนึงที่ผมชอบมาก แล้วด้วยความแปลกของเบตันล้อหลังเก้านิ้วครึ่งเนี่ยเบตันเนี่ยจะเป็นล้อที่ค่อนข้าง fitment ดีแต่มีความรู้สึกเองว่าณวันนั้นเนี่ยผมใส่ช่วงล่าง เค ดับเบิลยู เฮ้ยรถมันกระด้าง มันกระด้างที่บ้านบ่น ต้องบอกก่อนว่า บี เอ็ม ไม่ใช่รถที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับหลายคนกลัวว่า บี เอ็ม จะเป็นรถที่ซ่อมหนักไม่ว่าจะเป็นซื้อยังไงก็ตามคนบอกเฮ้ย บี เอ็ม อะไรแพงผมฝากอย่างนี้แล้วกันนะครับเรื่องที่หนึ่งถ้าใครจะกลับมาเล่น บี เอ็ม หรือเล่น บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับก็อยากจะบอกว่า บี เอ็ม เป็นรถที่ใช้ดีมากถ้าคุณซื้อมือสองนะครับก็อยากให้อย่าดื้อซื้อมาก็ maintenance เลยอย่ารอให้พังอันนี้คือฝากไว้หนึ่งเรื่องส่วนเรื่องที่สองสำหรับรถรุ่นนี้แล้วกันรถรุ่นนี้เป็นรถที่ใช้ดีมากถ้าอยากจะใช้ F30 เลือกเลยอยากแรงไปเบนซินแรงให้สุดไป plug-in อยากประหยัดไปดีเซลอย่าไปเชื่อว่าดีเซลจะแรงกว่าเบนซินผมลองมาแล้วสู้สู้เบนซินไม่ได้ แต่มันประหยัดจริง